ใครไม่ใช้สิทธิ์นี้คือขาดทุน รีวิวลีมูซีนส่งสนามบินฟรี
จากบัตร
UOB KrisFlyer World Elite ใช้ที่ฮ่องกงคุ้มไหมได้รถอะไรเก็บไว้ใช้ที่อื่นดีกว่า
หรือเก็บ
เดี๋ยวสรุปข้อควรรู้ให้ฟังใกล้สิ้นปีแล้วใครมีทริปแล้วยังไม่ได้กดเรียก
ครับ
รีบกดเลยนะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ ข้อ หนึ่ง ได้ สาม สิทธิ์ต่อปีปฏิทิน กดจองสำหรับปีหน้าได้เลย มันจะกินสิทธิ์ของปีนี้ ข้อ สอง ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลงภายในปีนี้เช่นกัน ข้อสาม
คอน
บริการนี้ไม่ใช่ on demand นะครับต้องจองล่วงหน้าขั้นต่ำ
ครับ
สี่สิบแปด ชั่วโมง Complimentary Waiting Time ได้
คอม
สิบห้า นาทีจากเวลานัด และข้อ ห้า ตอนจองเนี่ยอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันตัดเงินเรานะซึ่งครั้งนี้เดินทางไปสนามบิน
นะ
สอง คนจากฝั่งจิมซาจุยกดเรียก
เลย
เอ็ม พี วี ไปเลยครับ ราคา หนึ่งร้อยสาม ดอลลาร์ ส่วนตัวผมว่าเรียกที่ฮ่องกงไม่คุ้มเท่าไหร่
ล่า
เพราะว่าระยะสั้นไป ถ้าเทียบจองผ่าน โอ ที เอ เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทเหมือนกัน แต่ใกล้สิ้นปีแล้วสิทธิ์ผมยังเหลือเยอะมากก่อนหน้านี้ใช้สิทธิ์จากบริการอื่นตลอดครั้งนี้ก็ได้มาเป็น
แต่ เพราะ โดย
Alphard นะครับ แต่นั่ง สอง คนก็เลยปรับนอนกันไปเลยนั่งสบายมากๆ
นั่ง
โดยเฉพาะถ้ามีคนขับให้เดินทาง
ให้
สามสิบ นาทีก็ถึงแล้วยังไม่หายเมื่อยเลยทริปนี้ไปเดินงานแฟร์มา
พอ
สอง วันเท้าแทบแตกเลยครับสาวคนไหนมาเที่ยวแล้วเดินทั้งวันกลัวหัวเหม็นฝาก
สาว ขอ
product น้ำหอมฉีดผม Hair Mist ไว้ด้วยนะครับแบรนด์
ครับ
Miss บี บี Girl กดซื้อไว้ได้เลยส่วนเรื่องลีมูซีนเนี่ยผมว่าใช้ฝั่งยุโรปหรือญี่ปุ่นคุ้มกว่า
เลย
อาจจะเสียส่วนต่างเพิ่มอีกนิดนึง
อ่า
ถ้ามีโอกาสเดินทางไปเที่ยวนะครับ
ถ้า
แต่ถ้าไม่มีทริปก็ไม่ต้องคิดกดสิทธิ์ใช้ไว้ได้เลย
มาก
ทุกคนกดได้รถอะไรกันบ้างครับ และมีใครอยากให้ทำคลิปอะไรที่ฮ่องกงมาคอมเมนต์กันได้เลย